ครอบครัวของพี่เนี่ยปกติก็เป็นคนชอบทำบุญนะคะสามีเนี่ยก็จะเป็นคนชอบปฏิบัติจากที่เขาชอบนั่งสมาธิอะค่ะเขาก็เลยเคยเปรยว่าคืออยากจะหาครูบาอาจารย์อะที่ว่าจะมาสอนได้ว่าเขานั่งไปได้อย่างนี้นะและใครจะมาต่อให้เขาได้แล้วเขาจะไปถามได้ที่ไหนสามีก็จะพาไปทำบุญไปเที่ยวเพื่อจะแสวงหาคำตอบว่าเราเกิดมาเนี่ยเพื่ออะไร ทำบุญแล้ว ที่สุดคือเราได้อะไร จนมาปี51พี่สาวของสามีก็ชวนเข้ามาทำบุญหล่อหลวงปู่ทองคำที่วัดพระธรรมกายค่ะพอมาถึงก็ การที่เราได้ไปเห็นนะคนมาวัดเยอะมากทุกคนใส่ชุดขาวแล้วเราจะเห็นเจ้าหน้าที่อ่ะคือมีน้องคอยดูแลตั้งแต่เขาจัดระเบียบรองเท้าทุกคนดูแลกันคือมันเป็นกันเองมากจากที่เราไปที่อื่นเราไม่เคยเจออย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกที่เราได้รับคือได้รับความสุขความอบอุ่นค่ะ คือแบบ เหมือนเราได้กลับบ้านเราอะทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขมีความสงบนะ หลังจากที่เราได้เจอหลวงพ่อนำนั่งสมาธินี่ก็คือแบบท่านใสอะ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเนี่ยใช่เลยเนี่ยที่เราตามหามาเนี่ยคือครูบาอาจารย์เราที่เราตามหาแสวงหามาตลอดแล้วพอเรามาเจอว่าใช่เนี่ยเราก็อยากทำบุญทำได้เต็มที่แบบทำแบบเต็มที่เต็มกำลังทำทุกบุญแบบปิดบัญชีอ่ะคือของเราปิดบัญชีคือปิดบัญชีจริงๆเหลือไว้แค่แบบเป็นค่าใช้จ่ายเป็นทุนการศึกษาลูกนะหลังจากนั้นคือปิดหมดเลยตลอดสมัยก่อนนะก็ตอนที่ยังไม่เข้าวัดเนี่ยนะทำ100 1,000 ก็คือว่าเยอะแล้วอะเต็มที่ของเราก็10,000อะค่ะแต่พอเรามาเจอครูบาอาจารย์มาเจอหลวงพ่อนะทำให้เราแบบ เราปลื้มอะเลยเราตั้งใจที่จะทำบุญกับท่านแบบทำทุกๆบุญแบบปิดบัญชีตลอดเพราะว่าแบบคือแบบที่เราทำตัดสินใจทำปิดบัญชีเพราะเรารู้สึกว่าคือเราเสียดายอะที่เรามาช้าไปอะเราตกบุญไปอย่างเงี้ยเราก็ไปตามหาว่าบุญอะไรนะที่เรายังทำได้ที่เรายังไม่ได้ทำเราก็ทำเต็มที่อะค่ะทำทุกๆบุญเลยอะที่เรายังไม่ได้ทำแต่เราทำได้ ครอบครัวพี่ทำตลาดสดเป็นตลาดขายส่ง ค่ะซึ่งตลาดเนี้ยพ่อเป็นคนสร้างไว้เมื่อประมาณปีก่อนปี41อะค่ะ คุณพ่อมีคนมาชวน คุณพ่อไปทำบุญกับคุณยายอาจารย์ค่ะคุณพ่อก็ยังไม่ค่อยรู้เพราะยังไม่รู้จักว่า ทำบุญกับคุณยายคือใครหลวงปู่วัดปากน้ำคือใครเพียงแต่ว่ามีหุ้นส่วนของเขาอะนะที่มาชวนไปทำบุญ คุณพ่อก็ร่วมไปพอหลังจากร่วมบุญไปแล้ว ก็คือแบบ มันก็เกิดบุญอัศจรรย์กับครอบครัวของเราอะปกติเนี่ย คนเราอะถ้าเราจะทำตลาดสดอะมันจะยากมากเพราะว่าการทำตลาดอะมันจะต้องหาทำเลหาพ่อค้าแม่ค้าถึงเราจะทำตลาดติดได้แต่ของพ่อเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าเป็นร้อยๆอะ มาขอขายในพื้นที่ก่อนซึ่งตอนนั้นอะมันก็เป็นแค่แบบเป็นท้องนาเป็นที่ต่ำๆอะค่ะมันก็ไม่มีอะไรเลยอะมันเป็นแค่ เหมือนป่าๆที่เรายังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย มากางเต็นท์กันอะ เขามาลงทุนกันเองอะค่ะเขาก็มาทำกันเองบริหารกันเองทั้งหมดเลยอะแล้วก็ รอให้เราสร้างตลาดให้ตลาดก็ สร้างเสร็จปี41ซึ่งแบบ ก็ช่วงจังหวะพี่ไปเก็บตังค์พอดีทุกวันนี้เรา ก็ยังมั่นใจว่าตลาดที่เราได้มาก็เกิดจากบุญที่เราไปทำกับคุณยายค่ะ เลยได้ตลาดนี้มา ก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ว่าเราอะได้ตลาดมามันเป็นสิ่งอัศจรรย์สำหรับครอบครัวเราจริงๆอะค่ะ พอตัวพี่ ไปเข้าวัด ได้ทำบุญเต็มที่กับหลวงพ่อเนาะทำบุญกฐินทำบุญทุกๆบุญกับหลวงพ่อเนี่ยทำให้เราการดูแลตลาดเราง่ายขึ้นทำบุญทุกครั้งเนี่ย เราจะอธิษฐานจิตให้บุญกุศลเนี่ยก็คือที่เราทำมาเนี่ยให้คนที่มาค้าขายกับเราเนี่ยนะค้าขายดีๆให้ทุกคนอยู่กันมีความสุขมีความสงบนะมีความเจริญรุ่งเรืองให้เขาร่ำรวยอะค่ะแล้วมันก็ได้อย่างนั้นจริงๆอะค่ะทุกคนที่มาขายกับเราอะเขามีบ้านมีรถคือเขามีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนเนี่ย คือแบบเขามาจากที่อื่นอะเขาแย่มากแต่พอมาอยู่ที่นี่เขามีทุกอย่างอะค่ะ คือเขาชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขารวยขึ้นมัน ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์เหมือนกันมันเหมือนกับว่าใครๆก็อยากมาขายที่นี่ยิ่งเวลาเราทำบุญกฐินไปแล้วเนี่ย แม่ค้าเข้ามาจะมีคนใหม่ๆเข้ามาติดต่อเราอะจนแบบ ไม่มีที่ให้เขาอะมันเต็มอะค่ะ จนแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะแบบ อย่างช่วงเนี้ยที่เพิ่งปิดกองกฐินไปอะคือที่หลวงพ่อมีให้ถวายหลวงพ่อพี่ก็ไปรับก็หนึ่งกองพี่ก็ปิดถวายหลวงพ่อเลยนั่นแหละก็จะมีแม่ค้าเข้ามามีปกติคือตลาดสดนะ บางที่อะจะเงียบ ยิ่งช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอะที่อื่นจะเงียบแต่ที่เรา จะขายดีตลอดค่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกนะตลาดก็อยู่ในที่ที่แบบมันไม่ได้ติดถนนนะคะมันอยู่ในที่ที่เรา แบบถ้าคนข้างนอกอะเข้าไปอะเขาจะงงมากเอ้าขายได้ยังไงแต่คนที่อยู่ในนั้นเท่านั้นถึงจะรู้ว่าขายดีจริงๆครอบครัวเราก็จะมั่นใจว่าที่เราดีมาตลอดเนี่ยก็เพราะบุญที่เราทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังของเราคือบุญที่เราทำจากใจแล้วเราตั้งใจแล้วเราทำได้ค่ะคือเหมือนมั่นใจว่าหลวงปู่เนี่ยให้สมบัติจักรพรรดิตักใบพ่องกับเรามาและเราก็ได้จากตลาดนี้ไปทำบุญตลอดอะค่ะคือเนี่ยเราปิดบัญชียังไงเราก็ไม่หมด ถ้าแบบทั่วไปอ่ะคนก็จะเห็นว่าเราคือชีวิตเรามีพร้อมทุกอย่างเหมือนเราจะมีแต่ความสุขนะไม่เคยมีความทุกข์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ คือเขาจะไม่ทราบแต่ครั้งหนึ่งที่เราเจอวิกฤตที่มันหนักมากสำหรับครอบครัวของเราอ่ะพี่ เคยตัดสินใจผิดพลาดเพราะว่าไปลงทุนแล้วทำให้มันขาดทุนอ่ะทำให้เราเป็นหนี้ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่แบบเยอะมากทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนแล้วเราก็เครียดอะค่ะคือเครียดอะทำอะไรไม่ได้เหมือนเรารู้สึกว่าเราได้แต่นอนร้องไห้เหมือนเราจะแบบมันณเวลานั้นเหมือนเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนเราจะเป็นบ้าเหมือนคนจะเป็นบ้าคือมันเครียดร้องไห้เหมือนแบบเราจะขาดใจแล้วอะเราทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตคนเรามันข้ามกันแค่เส้นด้ายเองนะคือความเป็นกับความตายอะมันข้ามกันแค่เส้นด้าย ในขณะที่เรากำลังเสียใจสุดๆเหมือนเรายอมแล้วอะคือแบบรู้สึกว่าเราคงจะต้องตายแล้ว เราก็นึกถึงได้นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อสอนให้นึกถึงบุญ นึกถึงบุญน่ะก่อนตายอะให้นึกถึงบุญเราก็นึกถึงบุญที่เราทำมาหลังจากที่เราเข้าวัดมาบุญกฐินนะบุญถวายตึกนะคือบุญทุกบุญที่เราทำเราทำอย่างเต็มที่อะพอเรานึกถึงบุญได้อะ นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อได้นึกไปถึงคำสอนของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ทำให้เราคิดได้เราก็กลับ คือกลับมามีกำลังใหม่อะเริ่มชีวิตใหม่ เราก็คิดได้ว่านะที่เราเจอนะที่มันหนัก หนาสาหัสจนแบบเหมือนเราจะเอาชีวิตไม่รอดอะ มันคือวิบากของเราสิ่งที่เราประสบอยู่เนี้ยมันคือภาพที่เราเคยทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามแต่มันคือสิ่งที่เราทำไว้ทั้งนั้นเลยเราก็มาคิดตรงนี้ได้มันทำให้เราแบบเราจะต้องทำบุญอะทำให้เต็มที่เพื่อให้บุญอะมัน นำชีวิตเราไม่ให้วิบากมีโอกาสแทรกขึ้นมาได้ค่ะคือหลวงพ่อสอนตรงนี้ตลอดช่วงนั้น ทำให้เรา ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ซึ่งถามว่ามันหนักไหมมันหนักมากนะณเวลานั้นน่ะ มันหมดทุกอย่างอะทั้งครอบครัว ทั้งทรัพย์ทั้งอะไรคือคนที่ ไม่เคยเป็นหนี้อะ แต่เรามาเป็นหนี้อะเพราะว่าความผิดพลาดของเราตรงเนี้ยทุกวันนี้เราก็ยังไม่เคยลืมตรงนี้เลยว่าที่เราผ่านมาได้ทุกวันนี้อะเพราะเรามีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายพอเรานึกถึงท่านนึกถึงคำสอนของท่านทำให้เราผ่านมาได้ถ้าเรายังไม่เข้าวัดถ้าเรายังไม่ได้มาเจอหลวงพ่อป่านนี้เราคงจะฆ่าตัวตายไปแล้วจริงๆเพราะมันหนักมากค่ะ พอหลังจากที่เราได้มาเจอหลวงพ่อค่ะทำให้เราแบบ เห็นมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่านเราก็มีเป้าหมายเลยว่าตั้งเป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของเราเนี่ย เพื่อจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเพื่อจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเพื่อตามติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปเนี่ยเราต้องทำเต็มที่เต็มกำลังทุกๆบุญครอบครัวก็ตั้งใจแบบ มีความตั้งใจที่เราจะต้องเป็นประธานกฐินทุกๆปีค่ะเพื่อแบบช่วยงานหลวงพ่อ ใจคิดก็คือช่วยงานหลวงพ่อ คือแบบหลวงพ่อมีมโนปณิธานยิ่งใหญ่คือเราเห็นท่านทำจริงสร้างคนให้เป็นคนดีสร้างพระให้เป็นพระแท้ซึ่งทุกๆบุญที่หลวงพ่อเอามาให้ลูกๆทำเป็นบุญใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะแบบเราต้องทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรไม่ว่าใครจะมาท้วงหรือจะมาพูดอะไรมันก็มีบ้างแต่เราก็คิดอยู่แต่ว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำทุกวันนี้เราเกิดมาได้เป็นเรามาอยู่ณตรงนี้คือเป็นตัวเรามาอยู่จุดนี้เนี่ยเราทำได้เรามีโอกาสคนอื่นที่เขาไม่มีโอกาส เขายังต้องเอาเวลาไปทำมาหากินเนี่ยเขายังต้องเหนื่อยกว่าเราเยอะแต่เรามีโอกาสอะเราทำได้ ถ้าเราไม่ทำอะแล้วใครจะทำถ้าเราไม่ทำตอนนี้แล้วถ้าเราตายไปก่อนเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำแล้วถ้าตายไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตายไปแล้วจะได้มาเกิดมาสร้างบารมีกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้คือเราไม่รู้อะไรเลยนอกจากเราจะทำบุญเพื่อที่เราจะได้ ตามติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปค่ะ ปลื้มมากที่เราได้เข้ามาร่วมสร้างบารมีกับหลวงพ่อได้มีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเป็นครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแหละคือคำตอบที่เราแสวงหามาตลอดชีวิตของเราก่อนที่เราจะเข้าวัดมาเจอครูบาอาจารย์เนี่ยคือทำให้เราปลื้มมากเราทำบุญไปมากแต่เราก็มีความสุขกับการทำบุญด้วยบุญที่เราทำเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแบบปิดบัญชีของครอบครัวเราอยากให้ทุกๆท่านนะ มีโอกาสได้ทำอย่างนี้เหมือนที่เราได้ทำอะค่ะแค่เราคิดจะทำเราก็ทำได้ค่ะคือทุกอย่างจะบอกว่าอยู่ได้ใจจริงๆ ขอให้เรามีใจที่จะทำทุกอย่างเราจะทำได้มันจะสำเร็จเองอะค่ะถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้ทำแบบปิดบัญชีเนี่ยอยากให้มีโอกาสแล้วให้โอกาสกับตัวเองตรงนั้นแล้วจะทราบว่า ทุกอย่างมันผ่านได้ด้วยบุญทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญบุญเป็นอัศจรรย์จริงๆอะค่ะแล้วก็อยากจะขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เราได้มีชีวิตใหม่เพราะคำสอนของหลวงพ่อถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ถ้าเราไม่มีหลวงพ่อถ้าเรานึกถึงหลวงพ่อไม่ได้เราก็จะไม่มีวันนี้ ป่านนี้ก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ ต้องอย่างนั้นจริงๆอะเพราะถือว่าหนักมากแต่เราผ่าน ได้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจริงๆอะค่ะ
หยาดเหงื่อของพ่อเกิดจากความรักจะซับเหงื่อพ่อให้ได้ วันนี้ต้องวันนี้เพื่อพ่อของฉัน จากนี้ให้พ่อพัก หลับตาได้ภูมิใจนาทีนี้ให้ลูกไว้เพื่อพ่อได้ทำตามฝัน ลูกนี้จะไม่พัก จะทำด้วยหัวใจหากสิ่งนี้พอสร้างไว้วันนี้ต้องสำเร็จ หากสิ่งนี้พอสร้างไว้ วันนี้ต้องสำเร็จ หากสิ่งนี้พอฝันไว้ วันนี้คือความจริง